สวัสดีค่ะ สวัสดี FC และท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีวันหยุดนะคะ วันอาทิตย์ค่ะ วันนี้วันที่ 31 นะคะ สิ้นเดือนพอดีเลย ก็เราพร้อมนะคะ ส่งมอบเจ้าคันนี้นะคะ ให้กับลูกค้าเนาะเป็น FC ของอู่หลานกำนันสุดเลยนะคะ ต้องขอบพระคุณลูกค้าด้วยนะคะ คันนี้ลูกค้าอยู่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ มาไกลเลยก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะ ที่ติดตามผลงานของอู่หลานกำนันสุดนะคะ เสมอมาเนาะแล้วก็ไว้วางใจค่ะ เชื่อใจเนาะออกรถกระทางอู่ของเราไปไว้ใช้งานนะคะ ก็ขอให้รวยๆเฮงๆค่ะขนเงินขนทองเข้าบ้านเยอะๆนะคะ ค้ำคูณเดินทางปลอดภัยนะคะ คันนี้ก็เป็น Hino Mega นะคะซีรีส์500 ค่ะ เจ้าเครื่องยนต์ของคันนี้นะคะ JO8E 240 แรงม้า 6 สูบเทอร์โบ common rail นั่นเองค่ะลูกค้าเป็น ตัวแรงจัดเลยนะคะของบรรดาเนาะในรุ่นของ Hino Mega นะคะ ต้องเป็นคันนี้เลย คันนี้ก็เป็นหัวแคปนะคะ สไตล์การตกแต่งก็ถือว่าแต่งเยอะเหมือนกันนะคะคันนี้แต่ว่าไม่มีชุดราวไฟแล้วก็หมวกนะคะ ไฟเลี้ยวนี่คือเป็นตัวกรอบสีดำนะคะ ลูกค้าแล้วก็ใส่ผ้าใบหน้าเนาะ แกมเลดกันชนเลดนะคะ ชุดแต่งด้านหน้าก็คือโล่งๆก็ประมาณนี้นะคะ ไม่มีราวไฟ3ชั้น แล้วก็ไม่มีหมวกเนาะ ชุดขากระจกจอจานครอบแคปนะคะ เป็นเลดค่ะ ชายล่างนะคะตรงที่เจาะใส่บันไดเนาะเป็นเลดนะคะ นี่เลย กระทะชุบโครเมียมค่ะ ความยาวกระบะของคันนี้นะคะ3.70 เมตรนะคะ รวมท้ายค่ะ เราจัดให้ตามลูกค้าสั่งเลยนะคะ ลูกค้าอยากได้3.6 เมตร 3.7 เมตร 3.8 เมตรเนาะหรือจะเป็น4 เมตรนะคะ ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ การใช้งานของบ้านลูกค้าเลยนะคะ ว่าสเปคกระบะจะอยู่ประมาณไหน แล้วก็ราคานะคะก็คือพร้อมจบเลยนะคะ รวมทั้งสไตล์การตกแต่งเนาะลูกค้าจะเอาสเต็ปไหนอาจจะ ไม่แต่งเลย หรือแต่งแต่ว่าพอประมาณเนาะเอาสเต็ปอูหรือว่าจะแต่งเต็มนะคะ ราคาก็คือไปตามนั้นเลยนะคะ ลูกค้า คันนี้ไม่มีลายนะคะ ก็จะเป็นขาวล้วนตัวนี้เป็นขาวมุกนะคะ เป็นขาวเบอร์ค่ะ แต่ว่าหน้าดำนะคะ ก็จะเป็นธงชาติอังกฤษนะคะ ให้ตัดกับ สีขาวล้วนมานิดนึงนะคะ แล้วก็ตัวการ์ตูนหลังดำนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นม้านะคะ ลูกค้าหาตัวอย่างมา แล้วก็ให้เขียนด้วยนะคะ สีหมอกดินด่วนอาจจะเป็นชื่อทีมงานหรือชื่อของFC เนาะนี่แม่ค้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าลูกค้าอยากได้แบบเป็นชื่อทีมงานด้วยหรือว่า ชื่อของบริษัทหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มีตัวอย่างมาช่างเราทำให้ได้นะคะ ตามนี้เลย เดี๋ยวแม่ค้าจะให้ดูนะคะรูปม้า อันนี้ช่างเพ้นเอานะคะ ฝาข้างก็จะเป็นฝาข้าง3 มิตรนะคะความสูง55นะคะลูกค้าตัวเสา85ค่ะแล้วแนงก็2ไม้นะคะทั่วไปเนาะปกติเลยนะคะ หูช้างคู่ค่ะ เหล็กเพลาดันท้ายนี่เลยนะคะ คันนี้ทะเบียนเล่มออกแล้วค่ะพร้อมเรียบร้อยเลยลูกค้ารับรถไปแล้วนะคะพร้อมไปโอนได้เลยคันนี้เราก็ติดสติกเกอร์นะคะสะท้อนแสงเนาะให้ไปพร้อมเลยนะคะ สวยไปอีกแบบนะคะแบบสไตล์เรียบๆเนาะ ลูกค้าไม่เอาลาย ช่วงนี้ก็ได้รับความนิยม ถือว่าสูงเหมือนกันนะคะสำหรับเป็นสีล้วนนะคะไม่มีลายเนาะ ลูกค้าก็สั่งมาเยอะเหมือนกันค่ะยังมีที่จะออกตามมาอีกหลายคันนะคะเป็นขาวล้วนนะคะลูกค้าอยากได้เป็นขาวมุกม่วงหรือจะเป็นขาว อิซูซุหรือว่าดีแม็กนะคะเพราะว่าก็คือความใสของสี ตัวเม็ดมุกนะคะจะแตกต่างกันไปค่ะลูกค้าแล้วก็จะเป็นขาวเบอร์เนาะ เรามีหมดนะคะแล้วแต่ลูกค้าชอบเลยแต่ถ้าเป็นแม่ค้าเนาะแม่ค้าจะชอบขาวมุกม่วงเพราะว่าดูแล้วสวยอะค่ะลูกค้าแบบไม่ดูแบบขาวเกินไปเนาะจะมีลูกเล่นเนาะแบบเจอแดดเจออะไรหรือว่าหลบมุมก็จะออกเป็นประกายสีม่วงนะคะสวยแม่ค้าจะชอบเลยนะคะ ชุดไฟค่ะทั้งคันก็จะเป็น LED เราจะใส่แป้นเลดให้นะคะเราเน้นที่แป้นเลดเลยเพราะว่าสวยงามนะคะลูกค้าดูแล้วหรูหราเนาะนี่เลยนะคะ ถังน้ำมันค่ะคู่ตัวคันนี้มาเป็น100 ลิตรนะคะ เราเติมน้ำมันให้เรียบร้อยค่ะพร้อมออกนะคะ คันนี้เราก็จะใส่เป็นครอบนะคะเป็น ตัวครอบกันหมานะคะ ครอบถัง น้ำมันแล้วก็ถังลมนะคะ ให้ลูกค้า แบตเตอรี่ค่ะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสองลูกนะคะ แหนบเสริมให้ไปพร้อมนะคะพร้อมใช้งานได้เลยหน้าหลังนะคะ คัสซีเราเน้นที่คัสซีนอกนะคะลูกค้าแบนตัดรองคัสซีเราใช้ตัวหนานะคะ นี่เลย สีจริงนี่คือสวยมาก ลูกค้าดูได้นะคะ ก็อาจจะเป็นกับแสงของโทรศัพท์ด้วยนะคะ สวยๆใสๆ ถ้าประมาณนี้ก็ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่ยาวไปนะคะลูกค้า3 เมตร 6 3 เมตร 7หรือว่า3 เมตร 8ก็ถือว่าพอดีนะคะไม่ยาว แต่ถ้าเป็นแบบแถวภาคกลางลูกค้าก็จะเน้นที่แบบความยาว4 เมตรนะคะ เราก็ทำค่ะเราจัดให้ตามสั่งเลยหรือว่าลูกค้าอยากได้เป็น ดัมเกษตรหรือว่าจะเป็นข้อเกษตรเนาะไม่มีดัมหรือจะเป็นรถล่องได้หมดนะคะ อู่ของเราพร้อมจัดทำให้ลูกค้าเลยเบอร์โทรอู่นะคะ 3297855 นะคะอีกหนึ่งเบอร์ค่ะ 098-1628084 นะคะก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะเรื่องรุ่นรถค่ะราคาของแต่ละรุ่นหรือลูกค้าอยากซื้อสดนะคะหรือจะจัดไฟแนนซ์จะซื้อผ่านธกส.เนาะทางอู่ของเราก็ ยินดีเลยนะคะให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะคะไม่ซื้อไม่ว่ากันเนาะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้นะคะทางอู่ของเรายินดีเลยค่ะ ส่วนราคานะคะของรุ่นนี้เนาะ 8E คันนี้เราจบไปที่ 980,000 บาทถ้วนนะคะก็คือแต่งสเต็ปนี้เลยราคา 980,000 บาทลูกค้าได้อะไรบ้างก็คือตามนี้เลยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าแบบแต่งเต็ม ราคาก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ เพราะว่าอันนี้คือลูกค้าก็ ถ้าพูดไปเนาะก็ไม่แต่งเต็มนะคะลูกค้าแต่ก็ถือว่าชุดแต่งก็เยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในค่ะ นี่เลยค่ะ ชุดเบาะนะคะเป็น VIP สีน้ำตาลนะคะ หลังคาตัวนี้เราหุ้มให้ลูกค้าเลยนะคะเป็น VIP เข้ากันกับเซ็ตเบาะเลยนะคะแล้วก็ที่พักเท้านะคะ สีน้ำตาลสวยมากเลยนะคะหรูหรามากเลยดูแล้วแบบ โอ้ลูกค้าบอกจะกล้าไปขนดินไหม <laughs> สวยจริงๆนะคะ เบาะแคปนะคะเราก็สร้างขึ้นใหม่นะคะขึ้นรูปให้ลูกค้าใหม่เลย เป็น VIP เหมือนกันนะคะ ผ้าม่านเนาะมีมาค่ะช่างก็ซักนะคะทำความสะอาดนะใส่ให้ไปเหมือนเดิม ลูกค้าไหว้แม่ย่านางแล้วนะคะเอาฤกษ์เอาชัยแล้วค่ะเรียบร้อย เครื่องเล่น MP3 นะคะติดตั้งให้ไปทุกคันค่ะเวลาลูกค้าไปวิ่งดินเนาะก็จะได้ไม่เหงานะคะ ก็จะมีเพลงฟังไปแบบเบาๆเนาะพอแก้เหงานะคะ นี่เลยการเก็บรายละเอียดนะคะลูกค้าดูได้เลย คอนโซลด้านหน้าลงแว็กนะคะขัดเรียบร้อยคันนี้ติดฟิล์มเป็นสีดำนะคะ ลูกค้าอยากได้ฟิล์มเป็นสี ปลอดเงินหรือว่าปลอดสีชาหรือจะเป็นดำนะคะได้หมดเลยนะคะหรือจะติดให้เป็นแบบ คาดเนาะไม่เอาเต็มสำหรับลูกค้าอาจจะมีแบบ อายุนิดนึงอาจจะสายตาเนาะเผื่อแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะก็สั่งได้นะคะเราจัดให้ตามคำขอเลย นี่เลยค่ะชมหน้าเครื่องยนต์นะคะ6สูบนะคะ JO8E ตัวนี้เนาะถ้าเป็นลูกค้าแบบ อนาคตนะคะอยากต่อเป็นลูกพ่วงเนาะได้เหมือนกันนะคะ แรง240นะคะตัวนี้เทอร์โบความมันเร็วค่ะลูกค้า นี่ค่ะโค้ดคัสซีFD8 นะคะ น้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายเราเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่ยกชุดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวกรองอากาศเนาะทั้งตัวไส้ในหรือว่าข้างนอกเนาะเราก็ใส่ให้ก็คือเปลี่ยนให้ไปยกชุดเลยแล้วก็ตัวเดิมเราก็จะแถมให้ลูกค้าไปนะคะ เราใส่ใจนะคะลูกค้าทุกรายละเอียดเลยเนาะส่วนการดูแลหลังการขายนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องเกียร์หรือจะเป็นเฟืองท้ายนะคะเราก็ดูแลให้นะคะรับประกัน3เดือนนะคะลูกค้านับจากระยะเวลาที่ใช้งานก็คือ3เดือนนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องมีปัญหาหรือว่าเกียร์ดังหรือว่ามีปัญหาเนาะลูกค้าก็สามารถโทรแจ้งทางอู่ของเราได้เลยหรือว่าจะเป็นเฟืองท้ายนะคะรอบเร็วจัดหรือว่าช้าเกินเราก็ดูแลให้นะคะ โทรแจ้งได้เลย เรามาดูฝั่งนี้กันค่ะ ข้อ S นะคะ อะไร เดี๋ยวช่างนะคะจะขยับไปด้านหน้าเนาะ นี่เลยนะคะสวยๆเลยค่ะรอๆเลย เจอกันได้นะคะที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะก็ต้องขอบพระคุณนะคะ ไปยัง FC หรือว่าท่านผู้ชมทุกท่านเนาะที่ คอยติดตามผลงานของอู่หลานกำนันสุดเสมอมานะคะก็ฝากผลงานของอู่เรานะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ FC ทุกท่านด้วยนะคะผิดพลาดประการใดเนาะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะแต่แม่ค้าก็สัญญาเนาะว่าเราจะสร้างนะคะรถดีๆสวยๆคุณภาพให้กับ FC แล้วก็ลูกค้าได้ใช้กันนะคะรับประกันได้เลยค่ะลูกค้าที่ออกรถกับอู่หลานกำนันสุดไปใช้งานนะคะไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดูแลหลังการขายหรือว่าการรับประกันเรื่องทะเบียนเล่มหรือว่าการโอนนะคะเราใส่ใจทุกรายละเอียดเลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ผลงานอู่หลานกำนันสุดด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ